เหล้าพื้นบ้านเป็นเหล้าสาโทเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
จารย์เดี๋ยว อยู่นี่ไปเบิ่งตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งโรงกลั่นอยู่หม้องทางหน้านะครับ
แม่น แม่นได้ครับได้
นี่เป็นห้องแลบนะครับ
ว้า
เก็บน้อยๆ
เป็นห้องแลบน้อยๆของพ่อหวานนะครับแหมบัดเนี่ยอิหยังไว้นี่หยังแน่เนาะ
ปาโท
อันนี้ก็คือเป็นอันนี้เขายังบ่ขายเนาะเป็นการทดลองบ่ครับทดลอง
จะเป็น ทดลองเพื่อที่จะหมักเอาตัวอย่างเนี่ย ไปตรวจวัด
อันใดมันคืออันใดมันดีเขาจังสิไปขออนุญาตทีนึง
อันใดผ่านอันใดดี ก็ แมน
อ๋อ
ครับก็ไล่จากนี้ดีกว่านะข้างล่างนี่เป็นพืชไม้ตามฤดูกาลก็คือบักม่วง
อ้าวมาอะไรจากทางพุ่น มะม่วง
อันนี้บักม่วงที่ รสชาติออกค่อนข้างที่จะเปรี้ยวนิดนึง
ม่วงส้ม
แมนแล้วก็ใส่ดองด้วยข้าวกำตาทั่วข้าวกำ
โอ้ เขากำ
ซิมได้
อันนี้โดนไหมเนี่ยมักโดนไปครับ
จะได้ประมาณ
ด้วย
เกือบ20 มื้อ
เกือบ20 มื้อ
เกือบ20 มื้อแล้ว
สีเบิ่งกล่องน้ำแน่ใสๆสีเริ่มมาอันมักไปโดนว่านี่มันสิเป็นสีนี่ปะ
ดีที่สุดเนี่ยคือถ้าเคยหมักนะตาม
โอ้หอม
นั่นละก็จะอยู่ประมาณเดือนครึ่ง
โอ้หอม
หอมมันหวานอ่ะดูทรงแล้ว
หอมหอมหอมม่วงหวาน
นะ
น่าจะหวาน
หวาน
จะเป็น นุ่มๆหวานๆ
อืมโอ้โห
โอ้
ดี <laughs> มันกินง่ายนะ
ดี ดีอันนี้เอา ไปส่งตรวจได้เลยครับอันนี้
อันนี้เป็นผลไม้ตามฤดูกาลบักม่วง
อืม
เฮ้ยมันหอมอ่ะ
ใช่มันหอมมันหวานอ่ะ
ตัวนี้บักไฟ
ไฟ
แล้วมะไฟ
อันนี้บักม่วงคือกันป่ะเนี่ย
บ่แม่นอันนี้ทดลอง
อันนี้ยังบ่นั่นเนาะอันนี้บักไฟ
ทดลอง บักไฟลงบักไฟนะ
จักมือแล้วครับนี่
บักไฟก็พร้อมๆกันเลยมื้อเดียวกันเลย
พร้อมๆกันกับบักม่วง
ก็ประมาณเกือบ20 มื้อ
สิบ่หอมซะปานนั้น
โอ้ยอันนี้มาแบบแนวฝาดเลย กลิ่นฝาด
กินฝาดมาก่อนรสชาติมีความเฟื่อนๆนิดนึงอยู่บอกการหาสูตรนี่คือการเอาอหย่างที่มันบ่พึงประสงค์แบบนี้ออกไปบ่เช่นรสฝาดกินฝาดแบบนี้บ่
บ่แม่น
หรือว่าจังได
คือผลไม้ทุกตัวนะครับที่เป็นรสผลไม้3รสคือหวานเปรี้ยวอมหวานเปรี้ยว3ตัวเนี่ยก็จะมีตัวตนของมันแต่ละชนิด
หวาน เป็นเอกลักษณ์ของมัน
เป็นเอกลักษณ์ของมัน
ความฝาดความเฟื่อนแบบนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของมัน
แมน ที่นี่พวกนี้เนี่ยมันมีน้ำตาลอยู่แล้วอย่างหน่อยหรือภาษาก็มีเขาเอิ้นอย่างมีกรด อย่างรสสมมันก็จะดึงรสชาติกลิ่นของผลไม้นั่นออกมาเพียงแต่ว่าเมื่อมันบักมันบ่มแล้วปุ๊บเนี่ยเข้าไปเบิ่งว่ารสชาติที่มัน ดึงออกมาเนี่ยที่ได้คุณภาพแบบใดผู้ใดคนแบบใดชอบ เอากะสิว่าเบิ่งตัวนี้เป็นหลักนะ
แล้ว ผู้ใดมัก
แม่น
คนมักแบบไหนหลายที่กว่ากัน
คนมักเปรี้ยวปิดก็มีคนมักแบบกลางๆคนมักออกหวานก็เยอะก็เลยเห็นว่าบางฤดูกาลเนี่ยของพวกนี้มันล้นเหลือมันเหลือล้นมันบ่มีหม่องไป
เน่าถิ่มซื่อ
แต่ถ้าเรามาเฮ็ดหม่องเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็สามารถที่เฮ็ด
แม่นแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้อิหยัง
เป็นเรื่องของ ใส่ใน บริโภคในครอบครัวได้หรือถ้า คนอื่นสนใจเห็นว่ามันดีก็สามารถที่จะนำไปสู่ อาการตลาดได้ก็เลยเอามาทดลองเบิ่ง
ทดลองไว้เพื่อทุกคนมาถ้าไปไผอยากซิมว่าเจ้าของมักแบบใดก็มาไผอยากเอาไปต่อยอดเฮาก็ให้
แม่แต่ทุกคน แม่น แม่น ก็ให้สูตรให้หยังบ่ห่วงเพราะเขาถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้อง
บ่มีหวงครับอยู่นี่ มันเป็นภูมิปัญญาของ
ค้นคว้าหาแล้วก็ถ่ายทอดต่อกัน
แม่นภูมิปัญญาพวกนี้มันเป็นของทุกคนน่ะเนาะบ่แม่นของไผ
แม่น มันของไทย
มันอยู่ทั้งโลกนี่แหละครับตายไปก็เอาไปนำบ่ได้หรอกครับภูมิปัญญาแบบนี้เพราะฉะนั้นถ่ายทอดให้กันเนี่ยแหละครับดีที่สุดต่อไปตัวใดครับที่
อันนี้ทดลองหมักเป็นไม้ฝรั่ง
ไม้ฝรั่ง
ไม้ฝรั่ง
อ๋ออันพวกรีเจนซี่รีเจนหยังกับแบบนี้เห็นบ่
นี่ล่ะลองเบิ่ง
นี่นะครับเหล่าสีอันนี้เห็นบ่ที่เงื่อนไขกฎหมายบอกว่าถ้าสิเฮ็ดขายเนี่ยต้อง
เอา ลองเบิ่ง
30,000 ลิตรต่อมื้อเห็นบ่นี่แหละครับต้องผลิตได้ 30,000 ลิตรต่อมื้อ
อันนี้ทดลองเบิ่ง
บ้าบอคอแตกไผที่เฮ็ดได้อันนี้ไม้หยังครับอ่ะ
ไม่โอก
ไม้โอ๊กจักมื้อนะครับมันก็สีว่าอันไหน
อันนี้แค่ 15มื้อ
15มื้อก็สีมาแล้วนะครับอันนี้จะเข้ากำบ่เหล้าเข้ากำบ่
บ่เป็นเหล้าขาวๆ
เหล้าธรรมดาเหล้าขาวธรรมดา เฮ้ยคือเหล้าสีเลยเฮ้ยแต่ว่ากินมากินขนาดแค่15เมตร15มื้อเลยนี่
ชิม 15มื้อ
กินไม้กินหยังมาเลย
เชื่อว่าของเขาได้สามารถที่จะเอารสชาติออกได้เร็วกว่าเขาคือเนื่องจากว่า
อุ้ย
เฮ้ยมา
กินแบบโคตรได้
เรา เขาเนี่ย
กินเหล้าขาวเลยเอ้ยไม่ใช่กิน
กินแล้วสีมาก
เหล้าสีเนี่ย
ความบริสุทธิ์ของเหล้าจากเขาเนี่ยจะดึงสมุนไพรดึงรสดึงกลิ่นดึงรส
ดึง ชัดกว่า
ของ พืชหรือไม่เช่นนั้นหรือสมุนไพรเช่นนั้นได้หลายกว่า
นี่15 วันนะถ้า15 วันน่าจะแบบมากกว่า15
เออ
วันน่าจะลงตัวกว่านี้หรือ
ถ้าเป็นปีเนี่ยมันก็ให้ครับ อยู่รู้แล้วกูจะเฮ็ดดาวดินซีจากไสนี่แหละกูเฮ็ดกับพยาบาทนี่แหละ อันนี้นะครับอันนี้อย่างนี่
อันเดียวกันสองตัวเนี่ยทดลองบึง
อันเดียวกันโอเค
ทดลองบึง
ต่อไปครับ
ตัวนี้บักบ้วย
บ๊วย
บวย
นี่กับเขากัน
เพี้ยวเพี้ยวโอ้บ้วยกล้วย
ฮะ
อันนี้บ้วยกล้วย
บ๊วยกล้วยหรือว่าเป็นซื้อพันธุ์มันหรือว่าใส่บ๊วยกับใส่กล้วย
บ่แม่นใส่เอาสาโทดองกล้วยแล้วมาดองใส่บ้วย เอากล้วยออกแล้วมาดองบ้วยแต่ว่า
ก็คือดองกล้วยก่อนแล้วเอากล้วยออกแล้วก็มาดองบ๊วยต่ออีก
แม่น ดองบ้วยต่อทดลอง
บัดติโท เอาต้องลองแล้ว
แต่ว่าบ่มีน้ำตาลอันนี้บ่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาล
ธรรมดาบ้วยเนี่ยมันจะเปรี้ยวแห้งเนาะแต่เราบ่ใส่น้ำตาลก็จะเปรี้ยว
อ๋อ ก็จะเปรี้ยวจัดไปเลย
เปรี้ยวนิดนึง
เขาต้องเลยต้องเอาน้ำตาลมาใส่ให้มันเปรี้ยวอมหวานมาแต่นี่ก็คือสีออกเปรี้ยวเฮ้ยแต่ว่ามันมีกล้วยนี่กล้วยไม่ใช่ในหวานบอก
แม่น กล้วยหวานอยู่แต่หวานหน่อยมันเรียกออกกล้วยหลายก็เปรี้ยว
กินบ๊วย
ก็จะ
อยาก
แต่
เปรี้ยวเปรี้ยวนำไม่ค่อย
กินบ๊วย
แม่นเปรี้ยวน้ำ
เปรี้ยวอมหวานเหมือนที่เขาใส่น้ำตาล
แต่นั่นคือบ้วยตรงๆมานี่
เดี๋ยวเหลือฟังพูดครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆ สายสมที่มากอันนี้สายแบบสม
ไอ้เจ้า
อันนี้อันเดียวกันป่ะครับ
ไอ้แม่นเจ้าสองตัว
อันเดียวกัน อันนี้
ตัวนี้นี่ หลายตัวแต่ว่าเอาทิ้งไว้ลองเบิ่งซื่อๆรวมเนื่องจากว่าช่วงที่เฮาเฮ็ดเนี่ย
ยัง
มันมีเศษหลายตัวแล้วมาโฮมกันลองเบิ่ง
อ๋อเป็น
โดยมีเข่ากำรวมมิตรก็คิดว่าบ่อยากให้ลองตัวนี้คำว่าอยากให้ลองเนี่ยเนื่องจากว่าอันที่นึงคือมันโดนเกินไปจนขี่นอนแล้ว
รวมมิตร
แต่เสี่ยวไปถักกัน
อ๋อโอเค
นะครับ
อันนี้ก็ว่าไงคือสาโทแหละแต่เป็นสาโทของเขาหลายๆอันเป็นเขารวมมิตร
สาโท แม่น รวมกัน
นะครับ
แม่น
แต่ว่าบ่แนะนำให้ซิมครับ
ไม่แน่นอน
เสียคนเฮ็ดดีที่สุดนะครับเดี๋ยวได้เพิ่งไปนี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นที่พ่อเว้านะครับ
ไปตะกัน แม่นสมุนไพรนี่คือเมล็ดพันธุ์
การสะสมเมล็ดพันธุ์
แม่น
ท้องถิ่นนะครับพวกนี้บ่แม่นเมล็ดพันธุ์
ท้องถิ่น ครับ
CP นะครับ
นอนแม่น
อันนี้บ่ได้เฮ็ด GMO มาอย่างนั้นนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้เก็บพันธุ์ได้
ครับว่า แม่น แจกอยู่นี่แจก
อันนี้แจกนะครับ
ผู้ใดมาก็จะแจกให้ไป
ผู้ใดมาแจก
ให้ไป
ไปปลูก
ปลูก
ไปขยายพันธุ์ไปแพร่พันธุ์
ไปขยายพันธุ์แบ่งปันกัน
ครับหายากนะครับเมล็ดพันธุ์แบบที่เอาไปปลูกต่อได้เนี่ยเพราะว่า
ครับใครมาก็ให้เพราะในกลุ่มเขาก็แจกกันตลอดมีอยู่มีกิน
ครับ เมล็ดพันธุ์บริษัทเขาไปเฮ็ดให้มันเอาไปเฮ็ดต่อยอดปลูกต่อไปเลยครับต้องซื้อไม้ตลอดอันนี้นี่เก็บไปต่อปลูกได้ปลูกต่อได้ ลิ้นรั่วเราชิม3 เซียน
ตัวนี้บ้วย
บวยแท้ๆ
ไว้แท้ๆตัวนี้
แบบที่ใส่น้ำตาล
มันไม่ใส่น้ำตาลแต่เขาไม่ใส่น้ำตาล
เอาใส่อหย่าง
ใส่แต่บ้วยอย่างเดียว
ใส่แต่บวยอย่างเดียวแต่ว่าก็คือบ่ได้ดองกล้วยก่อนคือนั่นบ่ อ๋อสี อ่ะเอา
สีบ้วยอย่าง เปรี้ยวนำแต่ว่าหอมหอม
โอ้นี่กินบวยมาชัดเจน
เออเนี่ยแหละตัวบ๊วย
อันนี้ดีอันเนี้ยคือรสชาติที่พอดีครับ
แม่น
เปรี้ยวๆแล้วมันมีความหวานหวานของมันเองบ่บ่ต้องบ่ได้ใส่น้ำตาล
พอบ้วยแบบบ้วยงอมเลยมาเฮ็ดต้องการให้รสหวานมันออก
ให้มีความหวานนำ
แม่นความหวานนำ และจะได้ตัวตนของบ้วยเต็มๆแม่นคือกัน
นี่อะไรบ้างนี่คือสูตรเดียวกันบ่ สูตรเดียวกันเนาะ
จะกินได้ตามสบาย
อันนี้ได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ สมุนไพร
ไทย
ชูกำลัง
ชูกำลัง
อันนี้ปีครึ่งแล้ว
ปีเคิงด้วยโอ้โห
อันนี้ จะแห้ง
มันสี
แห้งเข้ม
ไปได้
แห้งเอาไว้ซำนี้แห้งกินเท่านี้พอ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อันนี้คือกันบ่
อันนี้ ผลไม้สีร่วม
โอ้
แห้งแน่นอน
กินเครื่องเทศมาเลยอ่ะเหมือนแต่หอมแต่หอมสมุนไพร
ได้2 ปีแล้ว
เฮ้ยแต่หวานแต่กินไม่ยากกินไม่ยากเพราะว่ามันนานแล้ว
เออถ้าเมื่อกี้ถ้าโหลเมื่อกี้ถ้าแบบ
แอลกอฮอล์มันกินแอลกอฮอล์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่ากลิ่นสมุนไพรเย็นเยอะจัด
โอ้โห
อยากให้ลองอันนี้ลองเบิ่ง
แบบนี้อันตรายจัด อันนี้คืออย่างครับอยากให้ลอง โอ้
อันนี้นี่
มันคือหน่วยอย่างเนี่ย
บักแซว
คุณ บักเซล ภาษาไทยเอิ่นยังเอิ่นว่าอย่างบักกอกน้ำ
ไอ้ที่เขาไปดองอะใช่ไหม
บ่แม่นบักกอกน้ำมัน
แม่นบักกอก สมๆนั่นแหละ
อ๋อ
บัก
กอกน้ำลองเบิ่ง
กอกน้ำอันที่เขาไปกินน้ำแก้วน่ะบ่
แม่น
หน่วยมันที่หน่วยน่ะมันที่เป็นกลมๆง่ายๆบ่
เอาไว้ปราบเด็กพยศ
เอาไว้เอาไปตัวซุ่มเก่งๆติ
เรื่องเกียง
ซุ่มเก่งๆมาจงมาเจอตัวนี้โอ้ยนั่น
เอา เอาหน่วยไปครอบ
ตายแล้ว
ซุ่มเก่งๆอ่ะมึงเบิ่งเอาซุ่มเก่งๆอ่ะเอาแบ่งมาแบ่งแม่
แรงเลย
โอ้ย
อู้หน่วยมันก็กินได้เห็นปะ
ไม่กินได้เยอะมันแสบ
แล้วมันบ่แซ่บ
กินน้ำมัน
กรอกน้ำ โอ้กินง่าย กินง่ายแต่ว่า
กลิ่นไม่แรงนะกลิ่นไม่แรง
แต่ พอจะปีละ
ลองจะ2 ปีที่กัน
2 ปีไง2 ปีกินแอลกอฮอล์จะหายเบิดครับแต่ว่า
เออ
หงายหงายหงายแน่นอนรสหวานและประทานหงาย
อืม แรงตัวนี้แรง
นี่ว่าขันไม่ไหม้เป็นสั่นบ่
อันเดียวกันแต่ว่านี่ดองไว้ใส่เป็นตัวจิ้มมันเอาไว้ทำกับแก้ม
โอ้ เห็นไหม อันนี้บักม่วงสุกปะเนี่ย
อันนี้บักม่วงกับข้าวเหนียวดำ
โอ้
คล้ายๆกับตัวแรกเนาะ
ตัวแรกแต่ตัวนี้จะไหมแล้วก็
ตัวนี้เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดไหม
ตัวนี้จะเข้มกว่า ตัวนั้น อันนี้บักม่วงรวม
สีออกชมพูชมพูเลยนะ บักม่วงสุก
ชิมแบบ non stop เลย
ลงมาลงกันเนาะทั้งสี่ละ มาเบิ่งเอาบัดนี้สูไหนอยากกินดีๆนั่นเฮ้ยกินเฮ้ยกินเหมือนกินหอมนะหอม
หอม
เออ
หอมง่าย
นวลนวลอ่ะ
มันกินเหมือนเครื่องดื่มในร้านสะดวกซื้อ
โอ๊ยแบบนี้แบบสายหวานๆนุ่มๆอ่ะ กินดีมาก
ดีดีหอมครับ
หอม
หอมหวานรับประทานง่าย
เพราะว่านี่มัน
อืมอร่อย
นี่ว่าผลมะม่วงรวม
มะม่วงรวม
มะม่วงรวม
อืม
สารพัดมะม่วงแต่ไม่ได้มะม่วงสี่
หลายใช่ปะหลายพันทั้งที่ปะ
หลายพันหลายสายพันธุ์ลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่
นี่เป็นสุราแช่เนาะ
สุราแช่
ทั้งหมด ก็คือผลไม้แซ่กับ
ผลไม้แช่กับสาโท
สาโท
พวกนั้นนี่เรากัน
ตรงนั้นเรากันเป็นแซ่กับ
แช่เรากัน อันนี้เขาเรียกว่าสุราผลไม้เหล้าผลไม้อันนี้เขาสุราสาโทผลไม้
สาโทผลไม้ เหมือนมะม่วงนี่กลิ่นดีว่ะมะม่วงนี่กลิ่นหอม
มะม่วงไทย
ขอแน่ขอแน่
มะม่วงกินดี
หอมหอม นี่ก็บอกไฟ
ไฟ
เบิดแล้ว
มาไฟดีๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่อีกแบตจะเบิดไป
ฮะ
แบตยังได้อยู่เนาะ
ยัง
อันนี้ผลไม้รวม2 ปี
อันนี้คือสุราแช่คือกันบ่
แช่
ก็คือเหล้าขาวแช่ครับผลไม้เห็นบ่
เหล่ากันโอเหล่าสาโท
สาโทเนาะก็คือ
แช่
สาโทแช่กับผลไม้
อันนี้บอกว่ากับผลไม้สีเข้ม
นี่บ่
แน่ มีบอกว่ามีมอนเบอร์รี่มี
มีกล้วยด้วย
อันนั้นของเก่า
โอ้ไหนของเก่า มียังเกาะมียังไงเกาะ
มีบอกว่า
บักว่า
มี มอนเบอร์รี่ม
บักเมา
ี บักหัวขา บักเมา
หวดคาอันอยู่ข้างแรกกันวะ
แมนอันนี้พวกสีทั้งนั้นเลยใส่
บักว่าบักมอนบักยังเกาะชื่อนี่ผมจำไม่ได้เพีย
บักว่าบักมอนเบอร์รี่บัก
มาเบอรี่เหรอ
บักสุดท้ายได้ไหม
ชะมะเลียงบักหัวขา
บักชามาเลียง
หัวขากับบักเมาอันนี้ผลไม้รวม
ฉันมาเรียง
กินได้บักขามบอกแล้วกินได้บักขามดิบ
อันนี้ตัวรวมอาจจะ เดากินยาก
โอ้จะหวาน
โอ้ช่วงนี้จะหวานก้อยพวกนี้ก็จะแยกส่วนไป
หวาน หวาน มีแซ่สาโทเนาะ
แอนใส่สาโท
เอาแต่เอาซุปนี่ไปกั้นได้อีกบ่บัดนี้
กันได้
กั้นได้เห็นบ่
กันแล้วก็จะหอม
หอมกว่านี้อีก
หอมกว่านี้แต่ว่ากันแล้วเนี่ยมันจะว่าดีกี่มันต่ำมันจะได้ของดีจะได้หน่อยแซ่บ
ได้หน่อย อันนี้คืออันนี้กันบ่
บ่อันนี้ตัวเดียวแล้วก็คือบักหวานล้วนๆ
บักวาล้วนๆมันสีนี่บักวาล้วนๆว่าล้วนๆ
จะไปนี่แซ่บทุกตัว บักหวาบักม่อนบัก หวดขา
ชำมะเลียงกับว่านี่
อู้นี่ยังหวาน
ผลมันคล้ายๆกันไหมครับ
หวานบักวา
หวานอันนี้จะหวานไปอยู่นี่ตัวหวานหวานทุกตัว
อันนี้บักมอนเห็นปะ
บักว่าบัก
บักวาบักมอน
มอน
บักชามาเรียง
แคมมันเลียงทุกนี่หวาน โดนๆนี่หวาน
อู้นี่แห้งหวาน หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ลองแต่ว่าก็เมาดีเลย <laughs>
เมาเหรอครับ มันหลายโตวันนี้ กินโทนๆด้วยกันกินคล้ายๆกัน
ใกล้กันใกล้เคียงกัน มี2 ปี มี2 ปี
อันนี้แห้งหวานหวานมากมากหวานมากหวาน
อันนี้
หวาน
หวานน้อย
หวานน้อย โอเคของทดลองมีสำเนียงป่ะ
เท่านี้
หมดแล้วนะ
ไม่ได้
โอเค
เท่านี้เอาสองตัวนี้มาชิมเลย
อ้าวมันคนละอันกับมันพูดป่ะ
คนละอันและคนละรุ่นกัน
อ๋อคนละรุ่นมาอันนี้กับบักไฟ
อันนี้ก็น่าจะตรงกันอันนี้รุ่นหนึ่ง
โอ้เฮ้ยมันสีชมพูอ่ะ บักไฟนะครับอันนี้สาโทแช่บักไฟคือเพราะอันนี้มันโดนกว่านะพ่อหมักโดนกว่า
อันนี้โดนกว่า
พอโดนกว่าเนี่ย
อันนี้พร้อมกันกับตัวนั้น
ความฝาดความหยังที่เขาอันนั้นน่ะมันหายไปแล้ว
แงนมันมา ไปแล้ว
ตอนนั้นปากมันเหมือนรู้สึกว่ามันเหมือนมีความเป็นไวน์เลยอะตอนนั้นอ่ะ
มันขึ้นอะไรมันยังใหม่ๆอยู่
เออ
แต่เนี่ย
อันนี้รุ่นแล้วเอาได้เลย
กินอีกต้องกินอีก อันนี้แซ่บครับบักไฟ
อ๋อเต็มที่เลยแต่อย่าเอาเนื้อออกเด้อ
ตัวนี้แบบถ้าแช่เย็นนี่แบบโอ้โห
แช่
เจี๊ยบ
น่าจะแบบ
เย็นเนี่ยไม่ต้องห่วง
โอ้เย็นเจี๊ยบ
ถ้าแช่เนี่ยจะเพิ่มรสชาติไปอีกเท่านึง
โอ้โห
มันมีซาโต สาโทซาโต
เนี่ยซาโต้
อันนั้นล่ะเขาไปอัดคาร์บอนอัดแก๊สอีกทีนึงมันก็เปลี่ยนแบบมันจะได้รสชาติอีกแบบนึงสาโทมัน แซ่บ โอ้เงียแตก โอ้ดีครับพี่น้องออกมารับอากาศก่อน
เนี่ย
อันนั้นบ่มีหยังแล้วเนาะทางพุ่นน่ะ
เอามีอย่างแล้ว
มีเท่านี้นะครับนี่เป็นของทดลอง
แอน
พวกการบ่มการหมักน้ำตาลอยู่ทางพุ่นเบิด หมักกันอยู่ทางพุ่นเบิดโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งลงทางพุ่นนะครับ
แอน
แต่ว่าเราต้องชาร์จแบตก่อน
ได้
โอเคว่าอะไรก็ไปแล้วผู้ใดนอนนี่บ่พ่อนอนนี่บ่โอ้